หมากพริกต้นเนาะครับ สีแดงสด ได้ใจอีหลี ครับ ทักทายสวัสดีเนาะครับ สมาชิกที่ติดตามรับชมครับ ถ้าบรรยากาศยามมื้อแลงเย็นๆ เนาะครับ พาเบิ่งความดกของพริกต้นพริกเครือเนาะครับ ที่รู้สึกว่าแดงสดเลยทีเดียว เห็นภาพคมชัดบ่บุครับ ทักทายสวัสดีนะครับ ส่วนใหญ่หมากพริกจะเกิดปัญหาพริกหล่นเนาะครับ หล่นแล้วก็เน่าเนาะครับ ปัญหาที่เราพบส่วนใหญ่เลยของคนที่ปลูกพริกขายเนาะครับ ตอนนี้ก็ผมก็บ่ได้ใส่สารเคมีหรอกครับ ลองทดสอบใส่ไอ้น้ำหมักบอระเพ็ดเนาะครับ ฉีดเบิ่ง รู้สึกว่าสีสันพริกนี่โดดเด่นเลยนะ ก็เลยเว้าให้สมาชิกได้เบิ่งกันเนาะครับ ว่าเฮาปลูกพริกจั่งใดจะปลอดจากสารฆ่าแมลงครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ฉีด บ่กำจัดนี่ยอมรับว่าเกิดการ ผมสังเกตเบิ่งก็มีการเป็นพวกไอ้ พวกอัน แมงวัน แมงวันทองบ่ครับ มากินมันไหม น่าจะเป็นแมงวัน มันก็แมงวันพริกพะนะ แต่ว่าผมละว่ามันโตคือกันกับแมงวันทอง แมงวันบักม่วงเด้เนาะครับ แต่ว่าหลังจากที่ฉีดไอ้บอระเพ็ดเนาะครับ สีสันของหมากพริกเนี่ย แปลก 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 ส่วนใหญ่จะแบบนี้เนาะครับ แบบนี้ ที่ก็จะร่วงครับ ถ้าช่วงนี้ก็แมงวันมันหลาย หน้าฝนนี่แมงวันทอง แมงวันพริกมันหลายเนาะครับ อันนี้สีสันของหมากพริกเนาะครับ แดงแจ๊ดเลย น้ำหมักเนาะครับ น้ำหมักสูตรก็คือใส่น้ำหมักบอระเพ็ดนะครับ น้ำหมักบอระเพ็ด อัตราส่วนก็คือผมใส่ขวดกระทิงแดงหนึ่ง หรือว่าขวด M150 เนาะครับ ฉีดพ่น ระยะห่างก็ 3-4 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ทดสอบเบิ่งนี่ฉีดไปสองครั้งเนาะครับ ฉีดไปสองเทื่อ หมากพริกสังเกตเบิ่งบ่เน่าเนาะครับ ที่บอกว่าพริกเฮาปลูกธรรมชาตินี่บ่เน่าก็บ่แม่น มีเน่าบ้างเนาะครับ ในช่วงที่มันมีพวกแมลงศัตรูพืชรบกวน แต่เฮาสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะครับ อันนี้อยากให้เบิ่งว่ามันหน่วยใหญ่เนาะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ กะใส่ขี้งัวครับ กับปุ๋ยขี้ไก่ ฮองพื้นก้นหลุม ปีนี้ปลูกประมาณ 10 กว่าต้นเนาะครับ ไว้เอาพันธุ์แจกจ่ายแหน่เนาะครับ ให้สมาชิกแจกจ่ายแหน่ ก็เลยอยากให้เบิ่งความสำเร็จเนาะครับ ว่ามันผ่านอีหลี บ่ มันมีเท่านี้เด้ครับ ผมเอาไปลองฉีดอันมะเขือ หนอนหนีเบิดแล้วเนาะครับ หนอนที่เจาะกินยอดมะเขือยอดหักจั่งซี้ หรือว่ากินหน่วยมันหนีเด้ครับ ดีอยู่ ถือว่าเป็นการลดยาเคมีเฮาได้อยู่ ยาเคมีก็แพง ซื้อเบิ่งขวดน้อยๆเนาะครับ 60-70 บาท เอามาฉีดอันยอดมะพร้าว มะพร้าวมีแนวมากินมันนะครับ อันนี้เฮาบ่ต้องเสียเงินเนาะครับ เป็นน้ำหมัก น้ำหมักก็เป็นน้ำหมักสมุนไพรเนาะครับ เฮ็ดง่ายๆเนาะครับ เป็นพวกใส่กากน้ำตาลก็ได้ หรือว่าใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้เนาะครับ หมักไว้ อายุมันกะประมาณว่ามันเริ่มขึ้นเป็นราขาวเนาะครับ เป็นฝ้าขาวๆ ก็มาใส่ได้เลยเนาะครับ ถือว่าลดต้นทุนลดรายจ่ายได้หลายเลยทีเดียวเนาะครับ มื้อนี้ทักทายสวัสดีเนาะครับ อยู่สวนข้างบ้านเนาะครับ เป็นสวนผักข้างบ้าน ปลูกกะแจกจ่ายคนในชุมชนแหน่เนาะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข่าเนาะครับ เบิ่งข่า รับชมข่าที่ปลูกไปรอดบ่ ข่าเหลือง ได้พันธุ์ข่าเหลืองมาเนาะครับ จั่งใดก็สนใจหยังก็สอบถามเข้ามาเนาะครับ ข่าเหลืองเนาะครับ หลังจากที่เฮาปลูกแล้ว ปลูกตื้นๆเนาะครับ ปลูกตื้นๆแล้วก็เฮาก็จะเอากำจัดวัชพืชให้เขาเด้บัดนี้ กำจัดหญ้าให้เขาแล้วก็นี่ครับ กำจัดหญ้าแล้ว เฮาก็จัดการเลยนะครับ เก็บงาน คือต้องนะครับ ตามด้วยปุ๋ยมูลสัตว์จากโรงงานผลิตนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เบิ่งภาพว่ามันรอดจริงนะครับ บ่แม่นบ่ได้นะครับ ว่าหลังจากที่เฮาได้ปลูกไปแล้วนะครับ มันรอดอีหลีเด้ เฮานี่มันซื้อมาแพงแม่นบ่ บางคนก็ว่าอันนี้เนาะครับ เนี่ย สังเกตเบิ่งหลุมแต่ละหลุมเด้อครับ หลุมข่าอยู่ด้านหน้า พอเห็นบ่ครับ รอดเบิดเด้อครับ มีตายอยู่สองหลุม น่าจะถืกหัวที่มันแก่ๆนะครับ ผมพาไปเบิ่ง อุ้ย ขอโทษ <laughs> กล้องสั่นบ่ ภาพสั่นบ่ ครับ อันนี้สองหลุมนะครับ ฮองพื้นไปแล้วขี้งัวเนาะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้ว นี่ครับ กำลังฟื้นได้ อายุเขาก็ประมาณ 20 กว่ามื้อเนาะครับ ข่า 20 กว่ามื้อ รอดทุกหลุมนะครับ ซื้อข่าเหลืองมาแพงๆ บ่ต้องตกใจ รอดแท้แน่นอน รอด เพราะว่าอันคันเฮาซื้อพันธุ์ว่า ปลูกข่านี่ ปลูกข่าธรรมดาปลูกง่าย แต่ปลูกข่าเหลืองนี่ตายเบิดว่าซั่น เขาว่าปลูกยาก เบิ่งเนาะ ปลูกหยังก็พอได้กินอยู่ดอกครับทางนี้ครับ พืชผักสวนครัว แต่ว่าเราก็ต้องควบคู่กันกับ นำเอาผลิตภัณฑ์มาใส่กับเขาเนาะครับ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายในเรื่องการซื้อ ให้ได้หลายคือเบิ่งครับ จอบเบิ่ง จอบเบิ่ง จอบเบิ่งบักพริกสุก อันพอดีมีเกษตรเนาะครับ เกษตรเพิ่นมาจองพันธุ์ไว้ ก็เพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดอันแจกสมาชิกกลุ่มเพิ่นว่าซั่น ผมก็เลยบ่ทันได้เก็บมันเนาะ ก็เลยส่งหลายเนี่ยนะครับ ส่งหลายเนี่ยพุ้นน่ะ หลายอีหลีเด้ครับ ดกอีหลี แค่บ่กี่ต้นเนาะครับ เหลือเฟือเลย เป็นจั่งใดครับ สำบายดีกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเนาะครับ เข้าสู่แชนแนลของนายช่างบ้านๆ อีสานวาไรตี้เนาะครับ เฮ็ดเกษตรเนาะครับ เฮ็ดแบบบ่หลายครับ เฮ็ดไว้เพื่อศึกษา ศึกษากับตนเองเนาะครับ ว่าเฮ็ดไปแล้วมันเกิดข้อดีข้อด้อยจั่งใด เพื่อนำไปใช้ อันนี้ข่าเหลืองนะครับ ข่าเหลือง ใส่ปุ๋ยแล้วเด้นี่ ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ มูลขี้ไก่นะครับ หลังจากที่เขาตั้งกอแล้ว เขาก็สำบายใจเลยครับ ตอนนี้สิถมเลิกปานใดก็ได้ สำหรับสูตรปลูกข่าก็มีนะครับ ตามค้นหาในคลิปลองเบิ่งครับผม มันเป็นดกซื่อๆ ดกอีหลี ตำน้ำพริกนี่ โอ้ย แซ่บแฮง เบิ่งดูครับ สีสันสดเปล่งปลั่งเนาะครับ สดเปล่งปลั่งอีหลีเด้ ดกอีหลี ดกอีหลี หน่วยก็ใหญ่ใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลีครับ พุ้นน่ะ ใหญ่เนาะครับเนาะ อย่าลืมฝากไว้เนาะครับ หากมีปัญหาเรื่องของพริกเน่านะครับ พริกเน่า พริกร่วง บ่อยากใส่สารเคมี เพื่อลดรายจ่าย เฮาก็มีน้ำหมักเนาะครับ น้ำหมักบอระเพ็ดของขมเนาะครับ ใส่กับเพิ่นเบิ่ง ถือว่าผ่านได้ทีเดียวครับ ไปเบิ่งมะเขือบ่ สนใจเบิ่งมะเขือบ่ว่าฉีดน้ำหมักบอระเพ็ดเดี๋ยวมันผ่านบ่เนาะ ไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งจักคราว ก่อนสิจบคลิป เอามีหยังดีๆก็มาบอกสู่กันฟังตั๊ว เอาอย่าวินเด้อ อย่าเมาเด้อ สิพาไป เหาะไปเลย เหาะไปเลย มาแล้วมาแล้ว ครับเบิ่งป่ามะเขือ โอ้ผมค่าเหลียงผม พี่น้อง ค่าเหลียงค่าเหลียง รอดทุกหลุมนะครับ อ้าวไปดูมะเขือเลยที่เราฉีดด้วย นะครับบอระเพ็ดนะครับ เป็นจังไดนี่ ก้อนหนานั่นนะครับ ในเบื้องหลักฐานที่ว่าหมู นี่นะเบื้องดูนี่ห้อยมันกินนะครับ เนี่ยนะเห็นบ่ แต่ว่าไปแล้วตอนนี้บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว นี่ก็แมน นี่ก็แมนเด้นี่ พูดนะห้อยเขากิน <laughs> หลักฐานบ่ได้ฉีดยาเนาะครับ สังเกตได้ว่าตัวบ่ตัวคือเบิ่งใบ ผักที่บ่ใส่สารเคมีเบิ่งใบเนาะครับ สังเกตเบิ่งใบแล้วก็เป็นหยังคือรู้ว่าได้ผล ถ้ายังมีหนอนอยู่นี่ยอดเขาจะหักลงเหี่ยวเนาะครับ ยอดเขาจะถือเจาะหนอนมันจะเจาะตรงยอด หนอนนี่มันจะออกมาหากินยามกลางคืนเด้ ผมเคยไปถามคนสวนเบิ่งว่า ซื้อยามาฆ่าหนอนก็บ่ตายว่าซั่นก็เลยว่าเป็นหยัง เฮ้ยเฮาฉีดยามกลางเว็นเนาะว่าซั่นว่า ยามกลางคืนมันน่ะไต่ออกมาหากินอีกเพิ่นนะโอ้เพิ่นว่าเนี่ยครับเบิ่ง อันนี้ปลอดภัยแล้วบ่มีหนอนแล้วครับ ปลูกไว้10กว่าต้นเป็นมะเขือที่เพิ่นเอามาฝากนะครับ ตัวนี้โอ้ดกดีหลาย เบิ่งดูครับ ได้ผลครับผ่านนะครับ น้ำหมักบอระเพ็ดฉีดเลยพี่น้อง เศร้าแท้แน่นอนอันนี้ยอดคือทรงเหี่ยวๆมีหยังมากินอีกบ่นี่ นี่ครับนี่ที่ผมว่ามันกินยอดนะครับ เนี่ยเห็นบ่นี่นี่ มีหนอนกินยอด แต่ว่าคือสิไปแล้วล่ะเดี๋ยวสิซ้ำอีกแค่เที่ยหนึ่งมื้ออื่น นะครับ ครับผมอันนี้ก็คือผลสำเร็จของน้ำหมักนะครับ จากของขมนะครับบอระเพ็ดครับ ถือว่า ผ่านอยู่ นะครับปลอดภัยกับผู้เฮาบริโภคบ่ได้มี สารเคมีไปสะสมในร่างกายเฮาก็ถือว่า เฮาก็บ่ต้องเอางามปานใดเนาะครับแต่ว่าเอาปลอดภัยก็แล้วกันเอาขอบคุณหลายๆเนาะครับที่ติดตามรับชมครับสาระความรู้เนาะครับ นิดๆหน่อยๆเสริมเติมแต่งกันเข้าไป ครับผมสวัสดีครับ